โต๊ะรกใช่ไหมล่ะ Thermaltake เลยทำ pegboard มาขายครับ เป็น Gaming Pegboard สามไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ราคาหลักร้อยบาท ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทกับ pegboard ไซส์ S pegboard ไซส์ M เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ pegboard ไซส์ใหญ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาไม่แพง เรามาดูกล่อง small หรือกล่องเล็กกันก่อนนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะวางหูฟังได้นะครับ วางจอยสติ๊กได้ เก็บทรงเก็บสายได้ รับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม นี่คือไซส์เล็กนะ ไซส์กลาง ไซส์อยู่ที่ สามสิบสอง เซนติเมตรคูณสี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ เป็นแผ่นเดียวแบบนี้ แล้วก็จะยึดกับตัวโต๊ะได้เลยในรูปแบบ clamp ก็คือหนีบนั่นเองนะครับ มีตัว pin แบบที่เป็นแม่เหล็ก มีที่วางหูฟัง มีที่วางจอยสติ๊ก รับน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมนะครับ และตัวใหญ่สุดเลย ไซส์ของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบสองคูณสี่สิบสอง เซนติเมตร ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้เยอะเป็นพิเศษเลย ประกอบไปด้วย ที่วางปากกาหรือวางอุปกรณ์ต่างๆนะ storage shelf ก็คือที่วาง shelf นั่นแหละ pin magnet มาให้ มี hook มาให้ สี่ ตัว มี headset holder ให้ ลักษณะการยึดจะเป็น clamp หนีบไปกับโต๊ะทั้ง สาม ตัวเลย เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวใหญ่สุดก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มกันด้วยประกอบขาหนีบโต๊ะกันก่อนเลยนะครับ ประกอบเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวแผ่นมาวางได้เลยนะครับ ขันน็อตสี่ตัวตามมุม แค่นี้เอง เสร็จแล้วอย่างง่าย ติดอุปกรณ์ต่างๆที่เขามีมาให้เนาะ พวกฐานวางต่างๆก็เป็นอันจบ มา มาลองอุปกรณ์แถมกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว pin นะครับ มีมาให้ ห้า ตัวด้วยกัน เอาไว้แปะพวก sticky note ต่างๆแบบนี้ ยกตัวอย่าง ปึ๊บ แปะรูปภรรยา แปะรูปนู่นนี่นั่นเอาไว้เตือนตัวเอง noti นู่นนี่นั่นได้นะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นตัวแขวนนะครับ เอาไว้แขวนพวกสายอุปกรณ์ต่างๆ หรือพวงกุญแจก็ได้ ดีนะตัวนี้ เออผมนึกจินตนาการออกแล้วว่า ถ้าเราเอาไปวางกุญแจอยู่ที่บ้านนะครับ รีบๆเอาพวงกุญแจห้อยเสร็จแล้วก็จึ๊บออกได้เลย เออพวงกุญแจไม่หาย จะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเช่นกัน นี่ก็จะมีมาให้ สี่ตัวด้วยกัน แบบนี้ ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างเลย ที่แขวนหูฟังไว้ข้างบนดีกว่า ซึ่งเราก็มีหูฟังนะครับ มาแขวนแบบนี้กันได้ เออ ที่เหลือก็มาแขวนที่สายนะ ม้วนๆม้วนๆม้วนม้วน แขวนที่ตัวห้อยสายแบบนี้กัน แล้วก็อันนี้เป็นที่แขวนพวกปากกานะครับ หรืออุปกรณ์กระจุกกระจิกคัตเตอร์ ไขควง นี้ อันนี้เป็นที่วางอุปกรณ์ นี่วางได้เลยวางอะไรดีอ่ะวางถุงมือ แจ๋วอะ <laughs> เดี๋ยวตามมาดูอีกสองอันเป็นตัว M กับตัว S นะครับอ่ะเริ่มกันเลยอันนี้เป็นตัวกลางก่อนเนาะเดี๋ยวตัวเล็กไว้ที่หลังเลยตัวกลางก็เหมือนกับตัวใหญ่เลยครับประกอบ clamp เสร็จยึดโต๊ะเสร็จก็ขันน็อตสี่ตัวแล้วก็เอาอุปกรณ์มาวางกันได้เลยง่ายจัดอะสำหรับตัวใหญ่แล้วก็ตัวกลางนะครับส่วนสุดท้ายก็คือตัวเล็กไซส์ S นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัวใหญ่และตัวเล็กตรงที่ประกอบยากขึ้นแล้วก็ตัวแผ่นเนี่ยจะเป็นแผ่นพลาสติกสองอันนะครับเอามาประกบคู่กันก็ต้องมีตัวยึดด้านหลังนะแล้วก็ขันน็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็ยึดลงไปกับฐานอีกแต่จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันจะหมุนได้เนาะพอประกอบเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะออกแบบมาแบบนี้นะครับจะสูงกว่าพี่ใหญ่และพี่กลางนิดนึงนะ โหเล่นเอาเหงื่อหยดกันเลยสำหรับเจ้าจิ๋วตัวนี้นะครับต้องบอกว่าอันใหญ่เนี่ยโอเคประกอบง่ายอันกลางประกอบง่ายครับวัสดุก็จะเป็นเหล็กเนาะแล้วก็ทำสี powder coat มาตัว M ตัว L นะครับราคาผมว่าดีเลยนะใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่ใช่แค่เอามาวางบนหลังโต๊ะแบบนี้นะวางด้านข้างวางด้านล่างโต๊ะก็ทำได้เช่นกันนะครับประกอบง่ายมากสองตัวนี้ยกเว้นไอ้เจ้าจิ๋วฮะ เจ้าจิ๋วนี่เหงื่อตกจริงๆประกอบยากนะครับแล้วก็วัสดุของเขาก็จะเป็นตัวพลาสติกอะเนาะซึ่งจะเป็นพลาสติกสองแผ่นมาประกบกันแล้วก็ใช้ขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ข้อได้เปรียบของเจ้าจิ๋วก็คือเขาสามารถที่จะหมุนได้ หมุนแบบนี้เอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างๆนะครับของตัวโต๊ะได้สบายๆและความขี้โกงของเจ้าจิ๋วก็คือแถม bundle มาให้เยอะกว่าตัวกลางกับตัวใหญ่ใส่กันเต็มๆแบบนี้ได้ก็จะมีที่เก็บสายไฟด้านข้างด้วยมีที่วางหูฟังวางผ้าตรงนี้ได้นะครับวางอุปกรณ์ต่างๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะมีที่เก็บสายเก็บหูฟังต่างๆมากันครบแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบกับเจ้าจิ๋วก็คือมันเป็นพลาสติกอะมันเลยดูไม่ค่อยพรีเมียมสักเท่าไหร่นะครับถ้าถามในมุมผมนะผมจะไปเล่นตัว M กับตัว L มากกว่าอย่างตัว M เนี่ยตัวกลางเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือจอย Xbox นะเอามาวางกันได้สบายๆเลยนี่เป็นที่แขวนหูฟังนะครับปลดออกมาได้ซึ่งที่แขวนหูฟังนะบอกก่อนเป็นพลาสติกนะครับแต่พวก เนี่ยฮะตะขอตรงนี้จะเป็นโลหะแล้วก็ตัวพินตัวนี้เป็นแม่เหล็ก ด้านล่างก็วางอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ใครมีจอยสองอันก็วางคู่กันได้ใครจะวางคีย์บงคีย์บอร์ดก็วางได้เช่นกันผมว่าสวยเลยนะเอาคีย์บอร์ดพวกที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอามาวางมันน่าจะดูดีมากเลยทีเดียวเชียวหรือคนที่พื้นที่จำกัดนะครับไม่ได้อยากวางแนวนอนแบบนี้คุณ swap มาเป็นแนวตั้งกันได้ด้วยก็จะยึดผ่านตัวขาสองขาตรงนี้จะหมุนไม่ได้นะครับไม่เหมือนตัวจิ๋วที่สามารถหมุนได้นะครับส่วนตัวใหญ่เองอันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยถ้าคนที่มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยสบายๆเลยพวกวางอุปกรณ์ได้เยอะมากครับ ไขควง คัตเตอร์ หูฟัง คีย์บงคีย์บอร์ดเอามาวางกันได้นะครับ บางคนนี่อยากจะ extend ขึ้นมานะครับ ให้มันสูงขึ้นก็สามารถวางคู่ด้านบนได้ หรือวางเป็นแนวตั้งกันก็ได้เช่นกัน เอาไปประดับโต๊ะน่าจะสวยดีแล้วก็ live stream เนาะ background เป็น pegboard แบบนี้ดูดีกันเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะผมมองว่าถ้ามีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปอีกใช่ไหมไม่ใช่แค่ไซส์ L และเป็น เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยวางเต็มๆแบบครึ่งหนึ่งไปเลย ด้านหลังพวกเคสนะครับครึ่งหนึ่งเป็นหน้าจอแบบนี้ มันน่าจะดูดีมากๆเลย นี่ก็คือนิมิตหมายที่ดีเนาะของ Thermaltake เลยแหละ ที่ทำตัว pegboard ที่เป็น Gaming pegboard ออกมาแบบนี้ครับ โดยเฉพาะตัว M กับตัว L ชอบจริง ส่วนตัว S นะครับไซส์เล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจดูก็แล้วกัน แนะนำว่าให้ไปลองสัมผัสดูตัวจริงกันก่อน แต่รวมๆนะครับต้องบอกว่า Thermaltake เนี่ยตั้งใจทำออกมาได้ดีทีเดียวนะ หกร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวจะเข้ามาขายเร็วๆนี้นะรอติดตามได้เลย ส่วนตัวผมสอยแน่นอน <laughs> มันดีจริงๆนะ น่าจะ manage โต๊ะได้ดีมากๆเลยแหละครับ นี่คือ pegboard จาก Thermaltake ครับผม วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ